ก็เรื่องความคิดเห็นของคนนี่นะมันก็มีอะไรที่ทุกยุคที่มันจะแมทช์กันหมดลงกันหมดทุกเรื่องไม่มีหรอกแต่ต้องเอาคำสอนพทธเจ้าเป็นหลักว่าเราอย่าก,กล่าวคำเป็นเหตุให้เถียงกันจนจิตใจฟุ้งซ่านไม่เห็นอัดไม่เห็นทรรมเพราะมัวแต่หน้าดำหน้าแดงกับถ่ายทางฝ่ายต่างก็จะเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยถ้า ลดลาวาศออกกันหน่อยจบเร็วที่สุดจะจบยังไงก็แล้วแต่ขอให้จบเร็วย้ายมันบานปลายไปเยอะถ้าบานปลายไปเยอะจิตก็จะห่างไกลจากการเห็นธรรมมันจะเรื่องความไม่พอใจเนี่ยมันจะมาทับถมบิดบังนั้นพุทธเจ้าจึงบอกว่าอยาให้ความเถียงกันถกเถียงกันจนความหนาทึบของสิ่งที่ มาปิดบังไม่ให้เราได้มรรคได้ผลด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าเกิดจบได้พรนะแล้วก็สบายเพราะจิตที่ไม่ชอบเนี่ยมันเป็นจิตที่ทรมานคนจึงมีคำกล่าวว่ามีสุขเพราะหมดเกลียดถ้ามีเกลียดจะหมดสุขแต่ไอ้เรื่องมีเหตุผลโตว,วาทะวาทิก็ว่ากันไปพระพุทธเจ้าเองก็บอกพระนะ เวลาใครเขามาว่าพระรัตนตรัยว่าพระองค์ก็ให้ปรับประวาติวาจาแต่เน้นเรื่องอะไรเน้นเรื่องความเมตตาว่าเราจะต้องทําความเข้าใจกันเพื่อไม่ให้ผิดใจกันไม่ได้ขัดเคืองใจกันอันเนี้ยตาถึงตรงนี้เป็นหลักเดี๋ยวเรื่องก็จบไม่นานเจือเถอะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ห่วงใจห่วงใยพระศาสนา อาจารย์ทานนายอนัน์ชัยก็วงศาสนาส่วนันเบียก็วังจจเผยเพระศาสนาปรารถนาดีต่อศาสนาด้วยกันแล้วก็มาเห็นต่างกันแต่เชื่อว,ว่าไม่นานเรื่องแบบน,นี้เกิดขึ้นตั้งอยู่เดียวก็ดับไปพระพุเกิดความสบายใจเลยทุกบอกว่าทางฝั่งอนัน์ชัยก็แรงฝั่งเปียก็แรง <c ười> คืออย่างนี้ปัญหนาว่า ฝ่ายถือข้างไหนข้างนั้นเช่นคนนับถือจำเบียก็ไปอัดท่านนันตชัยฝ่ายผู้ที่ชอบนันตชัยก็อัดจำเบียอันนี้ใครอยู่ฝ่ายไหนลูกศิษย์ใครแนวร่วมของใครก็อย่าให้ย้ายพลอยมาเกลียดมาชังกันเลยช่วยพูดให้เขาเขายุตดดิการขัดแย้งกันดีที่สุดไม่ใช่ฝ่ายนี้อึ อัดไฟนูไฟนูก็ว่าอัดไฟนี่อัดกันไปอัดกันมาพุทธเจ้าบอกซัดฝุ่นเข้าใส่กันก็เปิอะเลอะซัดน้าเข้าใส่กันก็เปรียกซัดัสไปืนด้วยอาวุธก็บาดเจ็บลงตายนั้นตอนนี้ลูกศิษย์ทั้งสองฝ่ายก็ต้องช่วยกันซัดน้ําดับไฟจะเติมเชื้อกันพวกถือหางนี่ชอบเติมเชื้อกัน แล้วก็ทาให้คนยังไม่หมดเชื้อเขาจึงรุบๆคุณมาบ้างเอาละใครอยู่กันไหนก็ทํานะช่วยดับเชื้อหน่อยนะหลวงพ่อครับทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องคือแรงในสัควรทางฝั่งของคนที่เขาสั่งนสนอาจารย์เดียร์เขาบอกว่าตัวของทางฝั่งของชายเด็มีเรียกว่าดูแลเรื่องของสางนสงออกมามีสงออกมาด้วยแยะแต่เรียกว่า ทำได้ไม่เข้ากับอาจารย์เบียร์ที่ออกมาแค่ดเดียวแต่สามารถเผยแพทยอ่าไม่ใช่เอ่อท่านอาจารย์ท่านานันทาชัยเนี่ยก็เรื่องความว่าคดีความวัดหลายวัดที่มีคดีเขาก็ไปเคลียร์ให้จบอย่างวัดชนประธานวัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปช่วยให้คดีจบลงแม้แต่ที่วัดสวนแก้วก็มาช่วยคดีจบลงไม่ต้องเป็นความเป็นคดีเป็นค่าความกันเชื่อเถอะ เดี๋ยวต้องต้องไฟก็เตเอนผลสรุปว่าเอะเรามันร้อนแทนกันไปทำไมไม่ต้องร้อนแทนอนาะจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ตัวรอดอยู่เลยแล้วก็ไม่ต้องร้อนแทนตันไหนใจเขารู้เรื่องนี้ทําเรื่องนี้มาเยอะเล้วไม่ต้องร้อนแทนกันพอร้อนแทนกันแล้วก็พลไฟใส่กันมันก็เดือดร้อนขอให้สงบเร็วๆขอยุติเร็วๆ ในมุมมอง,องท่านเนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งนายชัยเนีเขาจะเอาผิดทางฝั่งอาจารเปน,เนี่มันสามารถเป็นไปได้ไหมัมันก็ต้องดูเหตุการณ์ถ้ามีเหตุการณ์อะไรทําให้ผิดมันก็นั้นะพูดถึงไอ้เรื่องที่ว่าเปรียบเทียบว่าหมาตายมันไม่น่าวังตัวก็มีมันก็ทําให้นึกถึงสมัยหนึ่งของพ่อปัญญาท่านต่อต้านเรื่องมีสารพระภูมิด้วย ท่านยกตัวอย่างคำหนึ่งโอ้ยพวกสารประภูมิก็ลุกเป็นไฟบอเลี้ยงหมาดีป่ะต่างสารประภูมิเพราะหมายังเห่าขโมยได้สารประภูะมิขโมยมาไม่เห่าย่านก็พูดอะไรเนี่ยต่างคนต่างก็มีเหตุผลตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงพูดอะไรยา่าอีกฝ่ายนึ่งก็จะเตือนใจเป็นทุกข์ใจมากนะก็แตอยู่กันได้สบาย อคพระมันยาคก็เกิดพยบเทียบแบบนี้สมัยนั้นเราเองก็ยังรู้สึกคัดเคืองในเพราะบ้านเรานับถือสตามพระภูมิแต่ตอนหลังเราเข้าใจแล้ะเออสัตว์พระภูมิมันเห่าไม่ได้แต่หมาเนี่ยเอาได้ขโมยได้งมันก็มีเหตุผลในกันกู <c oughs> เอาละเอาแค่นี้ ก็เราเอาจากเอาเอาใจช่วยนี่ก็ที่พูดไปเนี่ยถ้าทั้งสองฝ่ายได้ฟังก็น่าจะเกิดชุกคิดยับยั้งในการทุมกันแรงๆอัดกันแรงๆอานจะได้เบาเดี๋ยวก็บูดตานิดนึงคนเราเนี่ยเวลาเกลียดกันอยากเกลียดกันมากเผื่อไว้ดีกันมากถ้ารักกันก็อย่ารักเต็มที่เผื่อไว้เกลียดกันมาก แม่แดทั้งสองฝ่ายนี้ถ้าไม่แน่ต่อไปอ,อาจจะพอเข้าใจดีก็ช่วยกันปกป้องกัรลงพุทธศาสนาก็จะได้พลังบวกเพิ่มขึ้นอย่าทาพลังบวกให้มาเป็นพลังลบท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของล่างของพิจิตที่มันไม่น้องมีมันมีเยอะแยะไม่ใช่เพิ่งมามีที่สมัยก่อนอพระจีนเนี่ยพระจีนเนยอะ เกจิอาจารย์จีนนี่ร่างกายไม่เน่ามีเขาไม่เม่อจมีมันมีไม่เยอะหรอกแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องดับทุกข์ร่างท่านไม่เน่าแล้วเราดับทุกข์ได้มั้ยถ้าเราดับทุกข์ยังไม่ได้สนใจเรื่องดับทุกข์ให้มากกว่าเรื่องร่างกายพระเกจิเน่าหรือไม่เน่า เจ่าทัณฑ์จะต้องคนที่สอนตั้งแต่ยัเดียเข้ามาบอกาไม่มีร่างใดจะตัดติดกว่าล่างของพุทธเจ้าจริงหรือไม่ก็ไม่รู้นะส่วนเราเนี่ยเขานิยมว่าใครได้พระธาตุหรือกระดูกหรืออะไรของพุทธเจ้านี่ไปบูชาแล้วจะได้ดีได้ดียางงั้นอย่างนี้แต่เราเนี่ยบูชาพระธรรมเนื้อปากพระธาตุเพราะพระธาตุสอนอะไรไม่ได้ ได้แต่ละลึกและภูมิใจระลึกแล้วได้กำลังใจแต่พระธรรมเนี่ยถ้าละลึกให้ดีมันทําให้หลุดพน้นจากทุกข์ได้นั่นพระธรรมกับพระธรรมก็เหมือนกันาลัางเกติอาจารย์ก็คําสอนของอาจารย์อาจารย์บางท่านใช้คําดีมากถ้าไม่ทําตามที่เราสอนอ่ามาวอนเรียกอาจารย์ ในมุมมองของท่านคิดว่างานสอนของคนธรรมโดยธเนียรเขาเป็นยังไงมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีคนที่เขาชอบพูดเพราะเขาก็ว่าท่านอยากไปคนที่เขาว่าชอบพูดตรงๆเขารับได้เขาก็ว่าเขารับได้เรื่องนี้มันนานาจิตตังแต่จะให้ใครชอบการเบียรทั้งหมดเป็นไปไม่ได้และใครจะทำให้ชอบแต่นายนั้นก็ทำไม่ได้